เฮ้ยรถถังไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นไปแล้วเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วเยอะไปดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เตรียมตัวไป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  เข้ามาแนวหลังแล้วผมเข้ามาแนวหลังแล้ว เฮ้ยรถเข้าไปแล้ว
ดูด้วยใครพลขับ
เฮ้ยมันยิงกูกูก็ยิงกูอยู่
บีม บีมใช้นุ๊กหน่อย
กูโดนหน้าหลัง
เอาเพื่อนหน่อย
โดนงานหน้าหลังอยู่
เอาเพื่อนหน่อยวะ เพื่อนหน่อยวะเพื่อน เอาดิเอาดิบีมเอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมด
กูโดนงานหน้าหลังอยู่
สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ผมลงคลิป เอ เค ไปเราก็ถึงคิวปืนพระเอกของเราแล้วนะครับ มันคือปืน เค สี่หนึ่งหก นั่นเอง หรือจะเรียกง่ายๆว่า เอ็ม สี่ ก็ได้นะครับ จริงๆเกมนี้มันจะมีตระกูล เอ็ม สี่ อยู่สองกระบอกนะครับ อีกอันนึงจะเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะ คลิปนี้ผมมากับ เอ็ม สี่หนึ่งหก ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ากระบอกนี้ตอนแรกเนี่ยผมแบบโอ้โหเล่นยากมาก แต่พอของแต่งมาครบแม่งโคตรเดือดทุกคน คือ ที ที เค มันเร็วมากแถมเป็น เอ อาร์ ที่คล่องนะครับ แล้วก็เรื่อง damage นะครับบอกเลยว่าปืนเดียวหาย <laughs> คือคลิปนี้นะครับผมเอากระบอกนี้เนี่ยกดไปร้อยกว่าตัว คือแบบมันทั้งคล่องทั้งแรงแล้วก็นิ่งนะครับ ตอนนี้เอ่อผมจะบอกของแต่งไงดี คือหลักๆเนี่ยผมจะ <laughs> ผมจะใส่ recoil หลักๆเลยนะ แล้วก็จูน recoil แต่มีตัวนี้แหละที่บวกแค่ handling ขึ้นมา คือ handling นี่คือเล็งเร็วนะครับ เรื่อง loadout อย่างที่ผมบอกไปนะ เรายังไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ ใครที่อยากเล่น loadout แบบผมก็เดี๋ยวผมลองกดแชร์ตรงนี้นะครับ ใครที่ <laughs> ใครที่มีอยู่ก็ลองเอาไปเอาไปใส่ดูนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะครับ จากที่ผมเล่นโหมด Havoc Warfare มานะ ผมว่า map เนี้ย <laughs> ตาเนี้ยเป็น map ที่ผมสนุกที่สุดแล้วแม่งโคตรมันบุกกับเพื่อนนะครับ ไปทุกคนเราไปดูความเดือดความมันกับ เค สี่หนึ่งหก ในเกมมันดีกว่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมนะครับ แล้วก็ตามมาดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch และ YouTube เลยนะครับ ทั้งสองช่องทางเลยนะ
มาแล้ว
มาดิไอ้พวกเปรตมาดิมาดิมาดิไอ้พวกเปรต
ปืนที่ซิ่งที่สุด และแรงที่สุด ปืด เฮ้ยเอ้า เตรียมตัว ตามพี่มาน้องๆ อืมอืมแล้วกูลัดมานี่เลย
ไอ้เหี้ย ชุบได้เนี่ยชุบได้เนี่ยเพื่อนชุบได้เนี่ยเพื่อนเพื่อนหมอหมอโอเคเจอหมอแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง เอ้าหยุดยิง
บุกเข้าไป
ขอแวะยิงก่อนตัวนึง
สวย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  สวยน้อง เอาสวนไป ตีสองก่อนเลยตีสองก่อนเลย
มาดิ โอ้มาดิ
รีบนิ่งรีบนิ่งสโมก
ตายเลย ตามอยู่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 โอ๊ยโดนอะไรวะเนี่ยเหลือหนึ่งเลย หมอบเลยกูกูหมอบเลย
แตก ทะลวงไซส์ เอาลึก ผมเอาลึกสุดใจ
เฮียสไนเล่นใกล้วะ มันอยู่
ในซ้ายหมดในซ้ายหมด
หลังหมดหลังหมด
ไม่มีใครมายิงในซ้ายเลยเมื่อกี้
ยาวยาวยาวเฮ้ย เอา กัปตันแจ็ค โอ้โหปูลินซีโร่นะสุดยอด ยาวไปยาวไป
ทำเข้าทำเข้า
โอ้ยโอ้ยมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยระเบิด
โอ้ยมันจะตีคืนอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวดูข้างหลัง หมอ
อุ้ยอ้าว
โอ้โล่งเลยไซส์
ชุบไม่ตัวนี้ชุบไม่นี่ตัวนี้โอ้โหโอ้โหเอียงไปแล้ว <laughs> โยกซ้ายเดินทางซ้ายก็กดผมจะจะโยกซ้ายผมก็กด Q แล้วก็กด A เดินซ้าย โยกแล้วก็เดินนะหรือไม่แล้วก็กระโดดเอียงเอา
ไซส์หมด
หลังอ้อมหลังกำลังอ้อมหลัง ใครตายเกิดผมใครตายเกิดผม โอ้ยกองทัพซอมบี้ตรงนี้เต็มเลย ไปกันต่อ กันต่อน้องชาย เฮ้ย ติดหินนี่เหี้ยหินก็เยอะจังเลย หมอชุบกูด้วย มองตาปิ๊บปิ๊บไอหมอสองตัว โหใจร้ายใหม่ไม่มีใครแล้วเนี่ยในไซส์เนี่ยชุบกูหน่อยกูอยากเดินยืนมาเอาแต้มอะ <laughs> แต่เยอะเลี้ยวซ้ายเยอะ
เพื่อสนใจ
ไหนวะ
เยอะเลี้ยวซ้าย
ไหนโอเคโอเคโอเครอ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 
อยู่นี่ หมอชุบละ
อ่าโอเค ให้กลัวแค่ไปเฉยก็ได้ใช่
เอออยากได้แต้ม ไอ้เชี่ยหมอเยอะจัด
อ๋อ
เหี้ย frame rate ตกกันเนี่ย
หมอเยอะ
smoke เยอะเกิน สาด
ไอ้ต้าโดนแล้ววะ
จำได้โดน
ต้าบูจัด
โดนใบแดง
ต้าบูจัดแนวหน้าจัดไอ้ต้า ต้านอนอยู่เพื่อนชุบแล้ว
สาดเข้าไป สาดเข้าไป สาดเข้าไป
เฮ้ย ซี ทู โดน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 
เอา แม่งเอ้ยกลับ
ไม่มีใครเฝ้า ไปเร็วเพื่อน
อื มเดี๋ยวกูสโมองให้สโมองให้
ยิงกดยิงกดยิงกดให้เข้าไปเข้าไปเพื่อนโอ้บูจัดเพื่อน
แตกหนึ่ง แตกสอง
หมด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  แล้วก็ไม่มีใครกันทีวันเนี่ยดูนะโยกกันอยู่นั่นนะ โยกไปรั้วหนังแขกเลย
โอ้ยนิ่งจ้ะ โอ้
นอนสี่วันไม่มีคนการจริงนะ
ใช่ นั่นไงเห็นไหมโดนยึดคืนอีกแล้วนะ
โค้ชตอนนี้น่าจะเหลือตัวหนึ่งสองตัว ไม่เกินสอง โอ้โหโดนสี่สองคื น
ซีวันกูกันซีทูดีกว่าวะมา กูกันเอง ไปเลยเพื่อน อันนี้ข้าแสดงเอง
ปึ๊บ ทีหนึ่งเกี้ยง
เพราะมันจะมาซีทูอีกแล้วเพราะมันจะมาซีทูอีกแล้ว
โหย โอเค เออไปรอเลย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 ไปแน่มันไปแน่
กูอยู่แล้วกูอยู่แล้วกูอยู่แล้ว
ใส่ใน stream ครับ professor ไปต่อ
โอเค ลุยดีวะ
ไปกันต่อน้องชาย
ซิ่งดิวะซิ่งดิซิ่งดิ
เอ้า
เอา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 
ก็ยิงไอตัวแหลมเนี่ยเอาหน่อยดิ
ไซเนี่ยแม่งกันโคตรยากเลยอะ คือไม่เห็นใครกันชนะ เฮ้ยสไน ว้า ส่องเป็นล้านเลย
โอ้ตายเหอะ
เอส วาย แมปแคบอะกระสุนมันช้า เฮ้ยไอตัวนี้วิ่งไปได้ตลอดเลยพูลินซีโร่เนี่ย มีตัวตนเปล่าวะ พวกวิ่งสด
ขอไปซิ่งดีกว่า พอแล้วทนายเลิกกัน
โอ้ย
Artillery ready for barrage.
กูสานี โดน เอส พี ดี ยิงตูด
ตายใกล้
มีอะไรให้เล่นไหมนะโอ้โห
ไม่น่ามีคนชุบ
อย่าปูลินเดอะแบก
กูรินหมดเดี๋ยวแบกเอง
ตัวตัว spawn point ไอ้ภูรินอะวิ่งไปให้เรา spawn อุ้ยโอ้โหนอนอยู่ตรงนั้น จุดที่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนเล่น
Smokescreen support ready.
เฮ้ยมันปล่อยควันอะไรมาวะ โอ้ย
โอ้ยทำไมกูโดนด้วยอ่ะผมเพิ่งเกิด
อะไร
มันคือแฟด เอ๊ะแป๊บนึงนะปรับใหม่
เฮ้ยโดดไม่ถึง กูปีนไม่ถึง กูปั่นจัด
ไอ้ฟอร์กี้เอากูห้าศูนย์เลยเหรอ เฮ้ยมันอยู่ที่หนึ่งเหรอวะน่ะ
เฮ้ยนอนเหรอนอนเหรอ
เอามันดิ
อ้าวนี่ใครเนี่ยขอหน่อยวะขออะไรวะ เอ้าไม่ใช่
อะไรวะน่ะ
จะวิ่งไปฟันหลังเขาไอ้สัตว์ เออฟันฟันได้ เหี้ย วิ่งไปจะไปฟันเขากด zipline ใส่ลงไปข้างล่างไอ้เหี้ย ฟัน เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ยดิ้นอะไรอะ
ชุบชุบชุบ
แรงเบอร์ เอ็ม สองสี่เก้า
อ๋อกูโดนอะไรอะกูโดนอะไรอะ กูโดนอะไรอะใครยิงกูมาวะ
นี่นี่ช่องช่องใต้บันได
โค้ชต้องแย่งกัน
ทีเด็ดเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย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 
ช่องใต้บันไดนี่ทีเด็ดเลยบอกเลยของดี
ใช่เหรอ
เออ
ด้วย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 
ยิงอย่างเดียวไม่ดันแล้ว
เฮ้ยรถถังไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นไปแล้วเฮ้ยมันขึ้นไปแล้ว <laughs> เยอะไปดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย
เตรียมดันเตรียมดัน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนนู้นข้างบนนู้นซ้ายบนซ้าย
โอ้
บนซ้ายบนซ้าย
ไอ้เหี้ยมันเด้งลงหมด
เตรียมตัวไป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 
จะมาช่วยกู
กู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 
ไม่มีกระสุนแล้ว
เอ้ยเพื่อนเพื่อนกูช่วยกู ช่วย
Artillery ready for barrage.
ขอย้ำว่ามันตายเยอะ
กูลิงซีโร่นี่มันสุดยอดจริง
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่นอนดักบันไดไอ้สัตว์
แบก
ใจ
โอ้โอ้โอ้อ้าวกูโดนอะไรอ่ะมันบั๊กเหรออ๋ออยู่วะนี่อ่ะโดนไปดิ
เข้ามาแนวหลังแล้วผมเข้ามาแนวหลังแล้ว
เออหลบไว้หลบไว้หลบไว้กูจะเกิดกูจะเกิดกูเกิดแล้ว
บีคอนไม่ยิง
อ้าวแล้วกูล่วงไอ้บี
พอหลัง
กูไหลลงไปข้างล่างแล้วปล่อยให้ไหล
พอหลัง
ไป เวอกูลงมาข้างล่างเลยบีม
แป๊บนึงสุดหมด
เรียบร้อยตาย
ขอเกินหน่อยขอเกินหน่อย
เออ
ไอ้เหี้ยมันยิงกูกูก็ยิงกูอยู่
พี่บีม บีมใช้นุกหน่อย
กูโดนหน้าหลัง
เอาเกิดหน่อย
โดนงานหน้าหลังอยู่
เอาเกิดหน่อยวะ เอาเกิดหน่อยวะเพื่อน เอาดิเอาดิบีมเอาให้หมดเพื่อนเอาให้หมด
กูโดนงานหน้าหลังอยู่
Artillery ready for barrage.
เอาให้หมดเพื่อน โอ้มึงแม่งตึงจัดเกิดได้แล้วกูมาช่วยมึงวะเพื่อน
ต่อเลยต่อเลย
ลงนุกลงนุกพี่บีมลงนุกลงนุก
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอา
เอ้ยมีอีกการนึงพอวะไม่พออีกสี่พันอู้หมดไซส์มันลงคืนเหรอ ซ้าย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  ไปต่อไปกันต่อ
มันยิงกูอยู่ไหนวะเอ้าเนียนอยู่กับเพื่อนไอ้ ชุบดอย
ไม่รู้ผมอยู่ในรถแล้วมันมัน
ไปกันต่อไปกันต่อ
Artillery ready for barrage.
เฮ้ยรถเข้าไปแล้ว
ดูด้วยใครพลขับ
แดมบร
Smoke deployment in progress.
พอมาดีพอมาดีกูลุกไม่ได้ กูลุกไม่ได้เลย
นี่ขาดแต้มหกร้อยจะได้ลงนุก
Smoke screen support ready.
อุ้ยสวนหมด
Artillery ready for barrage.
ลงนุกก็ได้ลงไอ้หกพันก็ได้วะ
ผมพัน
ลงแม่งหมดอ่ะมีมีเท่าไหร่ลงให้หมด
เกิดได้วัยรุ่น เฮ้ยต้า
Artillery ready for barrage.
เอามัน นายซื้อ
Excellent work. Mission accomplished.
มีซันเดอร์ครอมบิดโอ้โห เอ็ม สี่หนึ่งหกเหี้ยโคตรตึง เฮ้ยร้อยพอดี
เออเบสสควอตว่ะ
New Record กับ เอ็ม สี่หนึ่งหก